เอาละครับ สวัสดีครับนักเรียนทุกคนครับ วันนี้ก็มาเจอกันต่อในใบงานต่อไปนะครับ ตามตัวชี้วัดที่เราจะเรียนกันต่อนะครับ ก็คือตัวชี้วัดที่ป หกจุดสี่ เขาบอกว่า ให้นักเรียนสร้างแบบจำลองนะครับ สร้างแบบจำลองกระบวนการย่อยอาหารนะครับ บรรยายหน้าที่ของอวัยวะในระบบการย่อยอาหาร นั่นคือนักเรียนต้องสามารถบรรยายหน้าที่ของมันนะเขาเน้นที่หน้าที่นะครับ เขาเน้นที่หน้าที่ โอเค ตรงจุดนี้นะครับ ของระบบอวัยวะในการย่อยอาหาร รวมทั้งอธิบายถึงการย่อย โอเค รวมทั้งนักเรียนต้องสามารถอธิบายถึงการย่อย เขาให้อธิบายด้วย ถึงการย่อยนะครับ และการดูดซึมอาหาร อ่า และการดูดซึมอาหาร โอเคนะครับ ก็คือให้สร้างแบบจำลอง อ่า สร้างแบบจำลอง บรรยายหน้าที่ อธิบายถึงการย่อย และการดูดซึมอาหาร นั่นคือหัวข้อแรกว่านักเรียนสามารถที่จะเข้าใจสิ่งเหล่านี้ได้หรือไม่ สองครับ ตัวชี้วัดที่ป หกจุดห้า เขาบอกว่าให้นักเรียนตระหนักถึงความสำคัญของการย่อยอาหาร ตระหนักถึงความสำคัญของการย่อย ก็คือเห็นคุณค่านั่นแหละนะครับ เห็นคุณค่าหรือเห็นความสำคัญของการย่อยอาหาร โดย โดยอะไรครับ โดยให้บอกแนวทาง บอกแนวทางในการดูแลรักษา อ่า พูดถึงเรื่องของการดูแลรักษานะครับ อวัยวะต่างๆในของร่างกายเรานะครับ อวัยวะต่างๆในการย่อยอาหารให้ทำงานเป็นปกติ นั่นคือสิ่งที่เขาอยากให้นักเรียนบรรลุนะครับ บรรลุในเรื่องของการเรียนตัวชี้วัดเหล่านี้ ดังนั้นเริ่มต้นเลยครับ อ้าว ก็คือครูให้คำชี้แจงมาให้กับเราว่า ให้นักเรียนนำคำตอบไปนี้ ไปเติมคำตอบลงในตำแหน่งต่างให้ถูกต้อง โดยครูมีภาพเรื่องของระบบทางเดินอาหารมาให้ โอเคนะ ซึ่งบางคนอาจจะรู้ บางคนอาจจะไม่รู้ โอเคนะครับ ซึ่งตรงนี้คุณครูก็ลองอยากให้เราลองค้นคว้าหาความรู้ในอินเทอร์เน็ตเหมือนเดิม ครูอยากให้เราใช้อินเทอร์เน็ตให้เป็นประโยชน์ครับ อยากให้ใช้อินเทอร์เน็ตให้เป็นประโยชน์ ก็คือค้นคว้าอินเทอร์เน็ตมา แล้วนักเรียนลองตอบครับ หมายเลขหนึ่งคืออะไร หมายเลขสองคืออะไร หมายเลขสาม สี่ ห้า ไปเรื่อยๆคืออะไร อ้าว ครูเริ่มต้นหมายเลขหนึ่งให้ หมายเลขหนึ่งคือลิ้นครับ อ่า คือลิ้น อ่า ครูบอกให้หนึ่งอย่างละ แล้วหมายเลขสองคืออะไรล่ะ เออ อยากจะรู้เป็นยังไงบ้าง เพราะว่าการเรียนรู้โดยการที่เราสนใจอยากจะรู้มันจริงๆอ่ะ หาความรู้มาก่อน เพราะเดี๋ยวครูจะอธิบายตามหลังมาให้อยู่แล้วว่าแต่ละหมายเลขนักเรียนตอบถูกหรือไม่ โอเคครับ สำหรับใบงานใบนี้ก็มีเพียงเท่านี้ ลองหาความรู้แล้วก็ลองเติมเข้าไปก่อน โอเคนะครับ ก็จบสำหรับใบงานใบนี้ครับ